มาอีกคันแล้วครับ กับ6ล้อของทีมงานสธนากรครับของเสียนงครับ836828ครับคันนี้มายกดัมโชว์แล้วมาถึงยังไม่ได้ลงทำงานเลยเนาะ มาร่วมทีมงานพวกเราครับ มาจอดก็ถ่าย YouTube เลยเนี่ย ฮัลโหลพี่สวัสดีครับนี่ฮะโอ้โหดูหน้าตาน่าจะเหยียบถล่มทลายฮะ คันนี้เครื่องเท่าไหร่
95ครับ
195ครับเนาะแต่ว่าติดหลอกๆไป270ครับผมเนาะ นี่ครับดำแรงๆของพวกเราครับมาอีกคันหนึ่งครับมาเสริมทัพครับ นี่ฮะ เจ้านาย ท่านใดหรือผู้รับเหมาใหญ่ๆครับอยากจะได้รถดำแรงๆรถขุดที่มีความสามารถทีมงานที่ มีคุณภาพครับเสี่ยเวระดำแต่งสธนากร ทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับเนาะ ก็ ยินดีรับใช้ครับอยากทำทั้งปีครับผมเนาะ ก็จะได้มีเงินใช้หนี้ใช้สินกับเขาบ้างครับ นะฮะมาร่วมทีมนะครับวันนี้คันที่4ของเราครับ ต้องใช้รุ่นนี้ครับถึงจะจบงานพวกเราครับ
ได้ ใช่ ได้ที่บอกโลก ก็ลงโซ่ ตัวเอฟเลยเนาะ
นี่ฮะ บรรยากาศคึกครื้นมากครับ ทางด้านล่างของพวกเรา วันนี้ เจ้า SY 135ของเสี่ยธนากรหรือเสี่ยนงของเรานี่ เจอของดีแน่นอน เพราะว่ารถดำมาเยอะ รถดำแรงๆมาเยอะต้องขุดให้ทันรถดำครับ ขุดเล่นขุดหัวไม่ได้ครับต้องอัดกันเต็มที่ครับผมเนาะ ครึกครื้นครับบรรยากาศพวกเราครับเนี่ยบรรยากาศการทำงานอบอุ่นครับแบบครอบครัวครับผมเนาะ มีแต่พี่น้องมาช่วยกันครับมีแต่ทีมงานที่รักใคร่กลมเกลียวมาช่วยกัน เราไม่เอาเปรียบกันครับเนาะคุยกันตรงๆเลย เหลือเท่าไรไม่เหลือก็ว่ากันไป แบ่งปันงานกันทำครับผม จะได้มีศักยภาพครับ กล้ารับงานใหญ่ๆครับผมเนาะ นี่ฮะทางด้านนู้นก็เป็นหน้าที่ของเจ้า XCMG XE 2154 แล้วก็ PC 160 ของเสี่ยวีระครับ จัดการบริหารฝั่งด้านนู้นฮะ ทีมงานเราก็ลุยลุยลุยโอ้โหวันนี้ ระเบิดความมันแน่นอนนะ สนุกแน่ครับวันนี้ ไม่มีใครยอมใครครับวันนี้ อ่ะ มาลุยกันไปมาดูกันว่าวันนี้ เนื้องานเราจะออกประมาณไหนยังไง เยอะหรือเปล่าครับ ลงบ่อไปแล้วครับคันนี้ครับ จัดมาจากอูอินตานครับคันนี้195ครับของ พี่นงครับสธนากรครับผม รถจอดนานแน่นอนครับล้างสะเอี่ยมเลยฮะมา ลุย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  ลุยๆครับทีมงานได้พาจะไปชมด้านล่างกันครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูด้านล่างกันว่าบรรยากาศด้านล่างของเราเป็นยังไงครับ ทางด้านนี้ก็ โอ้โหนะฮะขยับมาเทดินทางด้านนี้แล้วครับ นะฮะบรรยากาศพวกเราก็จะพามาเดินชมรอบๆบ่อพวกเราแล้วก็เรื่องสถานที่การทำงานพวกเราครับเนาะ นี่ฮะโอ้โห เจ้าคูโบต้าก็ไม่น้อยหน้าครับเนาะทำงานได้สม ประโยชน์จริงๆครับเนี่ยต้องฉลาดครับ การดันดินก็ต้องดันดินลงอย่างนี้เนาะมันถึงจะ ช่วยแรงนะด้วยครับไม่ใช่ว่าดันขึ้นข้างบนครับเนาะ แล้วให้มาชมครับอาจารย์นุครับ นี่ฮะ คันนี้ไม่เคยพักไม่เคยผ่อน โอ้ ดินสวยมากครับเต็มกล่องมาเลยครับผมเนี่ยฮะเต็มกล่องเลยครับผม เสียงนิ่มๆครับ ไม่มีลั่นครับ แต่ทรงพลังมากครับ ทีมงานพวกเราก็เนี่ยใกล้จะเที่ยงกันแล้ว เร่งมือกันหน่อยครับ ก่อนที่ฝนจะมาช่วงบ่ายครับนี่ฮะ เร่งมือกันหน่อยพี่น้องเร่งมือกันหน่อยครับ โอ้โห อัปเดตหน้างานกันครับวันนี้ อยู่กับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ กับรถดำสวยๆครับวันนี้4คันครับ เจ้าซานี่ SY 135 4คันนี้วันนี้ตักไม่หยุดไม่หย่อนครับ ตักเล่นๆไม่ได้ครับเนาะ ถ้างั้นไม่ทันเกม ร็อกกี้คันนี้ครับพ่อบ้านใจกล้าคนไม่กลัวเมียครับมา เป็นรถของ YouTube ชื่อดังครับ ตีเล็กยอดอัศวินครับคันนี้ เป็นร็อกกี้ครับสวยๆครับ ร็อกกี้แต่งสวยครับผม แล้วคันนี้ครับที่มาเข้ามาร่วมทีมของเราวันนี้เป็นวันแรกครับสธนากรครับผม836828ครับ แรงแรงครับ เครื่อง195ครับจัดมาจากอูอินตานครับผมชุมพลบุรีครับผมนี่ฮะ ว้านิ่มๆเนิบๆครับ ไป นี่ฮะ ต้องมาดูเสียงคันนี้ครับคันนี้ลั่นเหลือๆครับ นักซิ่งจำเป็นครับคันนี้ ไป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  โอ้เนี่ยวันนี้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาครับเดี๋ยวจะไปทำคลิปฝั่ง เจ้า XCMG ครับว่าความคืบหน้าของ XCMG ถึงไหนกันครับ เดี๋ยวช่วงนี้ให้มาดูรถดำแรงๆกับทีมงานพวกเราครับผมแล้วก็ มาดูเจ้าซานี่ SY 135C ตักทันหรือเปล่า สี่คันนี้ไหวไหมเนาะ หรือว่าต้องการเพิ่มครับแต่จัดมาเพิ่มครับรถดำรออยู่ นะฮะรถดำมีรอรถดำมีรอเราอยู่ครับ รถดำเราเยอะครับ ทีมงานเราเยอะครับ อ้าวชนกันเองครับ มาดูโดมมาดูครับ ลุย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  สบายมากครับ อาจารย์โดมเนี่ยถือว่ารถแรงจริงๆครับ โอ้ ดูหน้างานดูงานเราดูทางเราสิครับ ดูทางทรหดเหลือๆครับ แต่ไม่ได้เป็นอุปสรรคและปัญหาให้กับทีมงานพวกเราเลย นี่ฮะ โหดจริงๆครับ โอ้ โหดเหลือๆ โอ้โหตรงนี้ครับ น่าจะเจาะ น่าจะถึงเรียบร้อยครับ เขาเรียกว่า ถึงดินดานเลยครับตรงนี้เนาะน่าจะถึงครับเพราะว่าเอาให้ลึกที่สุดครับเผื่อด้านอื่นไม่ถึงก็ดึงเข้ามาแล้วกันเนาะ เนี่ย ว้าว้าว้า สุดยอดครับเสียงครับสุดยอดเสียงครับต้องดูแรงครับไม่ใช่ว่า แรงแต่เสียง แต่ขึ้นบ่อไม่ได้ครับผมเนาะต้องดูครับผม โอ้ ช่วงนี้ตักสบายมากครับตักง่ายเพราะว่าเป็นดินเหนียวที่เป็นสีขาวครับ มันจะไม่เป็นก้อนใหญ่ครับเนาะ มันจะเหมือนกับว่าร่วนๆครับเนาะแล้วก็ด้านล่างเป็นดินดานแล้ว สบายมากครับ ตักสัก5ตัก6ตักนี่ก็เหลือๆแล้วครับ วันนี้พวกเราก็ความคืบหน้าน่าจะไปได้เยอะพอสมควรเพราะว่า ถ้าฝนไม่มานะฮะเราต้องดูก่อนว่าถ้าฝนมาก็ถือว่ายากแต่วันนี้ไม่รู้ว่าฝนจะมาหรือเปล่า มา นี่ฮะโอ้โห แต่ต้องมาดูแรงของคันนี้นะครับว่าจะขึ้นบ่อแล้วเสียงจะทรงพลังขนาดไหนแล้วก็เรื่องของ พละกำลังในการขึ้นบ่อของพวกเราครับ ดำสวยๆดำแรงๆของพวกเรา ไม่ยอมครับคนขับไม่ยอม เจ้าคนขับสวธนากรไม่ยอมให้ขึ้นครับ เพราะว่าจะเติมอีกครับ เติมอีกตักครับ ไป เลยฮะดูครับว่าแรงใช่ไหมอ้าวอ้าว โอ้โห แรงได้ใจจริง ว้าว้า โอ้โห ลั่นบอเลยครับคันนี้ ลั่นกันเลยไป มาได้เลยครับอาจารย์นุครับถอยมาได้เลย ต่อคิวอย่างเงี้ยสบายเลยครับดูดีขึ้นเยอะเลย เร็วมากๆครับเนาะ มาลุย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  จัดไปทีมงาน ว้าว มา ว้าว รถดำสวยๆอาจารย์นุฮะ แรงๆนะแรงไม่พอต้องสวยด้วยครับสวยไม่พอต้องแรงด้วยครับถึงจะอยู่ได้เนาะ สวยอย่างเดียวไม่แรงก็จบครับ เราไม่ใช่มาแต่งเล่นแต่งหัวครับ รถทีมงานของเราเนี่ยคือแรงทุกคัน ดันทุกบ่อ ดันทุกเส้นทางครับ ตักง่ายมากครับ วันนี้น่าจะเสร็จครับกองนี้ฮะเนาะ ถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นพวกเราครับ ได้อีกสักตักหนึ่งครับ โอ้โหเนี่ยถึงดินดานแล้วเนาะ จุดสุดยอดหรือจุดต่ำสุดก็จะเป็นดินดานเลยนะฮะ ไป มาดูคันนี้ นิ่มๆเนิบๆครับสบายๆ ไม่ต้องลั่นแต่ฉันก็ขึ้นได้ครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเนาะ เข้ามาแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับกับหน้างาน แก้มลิง 25,000 คิวครับ กับทีมงาน หลากหลายทีมงานที่มาอยู่ร่วมกันครับเนาะ ก็ติดตามพวกเราด้วยครับสวัสดีครับ